สวัสดีครับทุกท่านครับขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่อง ผู้ใหญ่บ้าน ทิดหวยห้านักกสิน Channel นะครับผม พามาชมแนวทางหวยฮานอยนะครับบท มาทางดูผลสกอร์ที่ออกมานะครับที่ให้เมื่อคืนนี้วันที่ 7 เมษายน 64 นะครับ ผลสกอร์ที่ออกมาผมให้เด่น 4 กับ 2 นะครับผม มาดูผลสกอร์ที่ออกมานะครับทุกท่าน นัดพิเศษก็ออก 6 2 6 21 ครับปกติก็ 3 3 3 ตัวนะครับแล้วก็ 3 3 นะครับส่วนนัด VIP นะครับก็ 4 4 6 กับ 96 นะครับผลสกอร์ที่ออกก็คือ 26 ของผมไม่ได้ให้นะครับไม่มีมีแต่ 21 ถูกนะครับอันนี้ผิด 21 เต็มๆนะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งคู่ปกตินะครับผมมันออกตอง 3 นะครับแล้วก็ 33 เบิ้ล มันออกมาชุดกันเบิ้ลให้นะครับ 33 ครับผม อันนี้ถูก โอ้โห มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ 33 3 ตัวด้วยเลย4 4 6 กับ 96 แมตช์นี้ก็โดนครับผมนัด VIP ก็เข้านะครับ 46 ครับผม ถูกครับ 96 ผิดครับไม่เข้าครับ ถูกแล้วเข้า 21 33 กับ 46 นะครับผม ถือว่าก็โอเคนะครับ มาดูนัดต่อไปเลยนะครับ มาดูแมตช์ต่อไปเลยนะครับค่ำคืนของวันที่ 28 นะครับวันที่ 28 เดือน 4 64 ครับ แนวทางครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกท่านครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทาง ฮานอย 3 นอยนะครับผม แนวทางฮานอย 3 นอยครับ เด่น 1 กับ 5 นะครับ ลืมจับคู่กันนะครับ 10 12 13 14 16 แล้วก็ 19 ครับ 5 ก็ 50 51 53 56 แล้วก็ 57 ครับผม เด่นนะครับอย่าลืม 1 กับ 5 ด้วยนะครับเผื่อมันออกมา ฟุตบอลนี้มันมีนัดมันจะชอบยิงเบิ้ลนะครับ ทั้งนัดพิเศษทั้ง VC แล้วก็นัดปกตินะครับผมก็เลยการเบิ้ลนะครับเผื่อมีใครหรืออาจจะมีแฮตทริกก็มาก็ได้นะครับ11กับ55นะครับผม ผมชอบนะครับ12กับ14 50กับ57นะครับอย่าลืมกันสเบิลนะครับ เผื่อนักเตะเขายิงกันเยอะ สำรองครับชุดสำรอง เผื่อตัวจริงเจ็บแล้วก็มีทีมสำรองนะครับผมเขาก็มี86 58นะครับ แล้วก็17กันเบิ้ลผมมาให้22กับด้วยอีกด้วยนะครับ เผื่อมันมานะครับ11 55 22นะครับส่วนชุดสำรองก็86กับ58 17แล้วก็64ครับผม ก่อนจากกันไปอย่าลืมนะครับ ความรักของพ่อแม่อยู่เสมอ เอานะครับก่อนจากไปวันที่8 เมษายน 64นะครับแนวทางฮานอย3นอยครับเด็ด5ครับ1ครับอย่าลืมใส่1กับ5นะครับเผื่อมันมาคู่กัน10 12 13 14 16 19 50 51 53 56 57นะครับชุดกันเบิ้ลผมมาให้3เลยนะครับ ก็คือ11กับ55 22นะครับส่วนชุดสำรองผมก็ประกอบไปด้วย86กับ58กับ17กับ64ครับความรักของพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอโปรดทราบปราบโสดนะครับรักทุกท่านนะครับอย่าลืมใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยด้วยครับ